เป็น Honda HR-V นะคะ
เอช อาร์ วี
ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล Honda
ซีอาร์
CR-V นะคะ
วี
ปี สองพันสิบ นะคะ ช่วยเบรกใช่ไหม
รู้ไหม อ่า แล้วก็นี่ อ่า มาช่วยกับอืมความปลอดภัย
อ๋อ ช่วยในการเบรกแล้วก็เหมือน
อืม
safety ตัวเรา
safety ตัวเราด้วยประมาณนั้น
ใช่ อ่ะ
เฮ้ย ดีว่ะเนาะ
ดี
นวัตกรรมสมัยนี้
จุดขาย
ขายมาเลยคันนี้นะครับก็คือหลังคาสลูปใช่ไหมน้อย
จุดขายเลยคันนี้
เดี๋ยวอย่าลองปิดตอนนี้เราเปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวลองปิดดูก่อน กดทีเดียวนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มปิดเลยเห็นไหม
ขายรถไปแล้วขายทุกอย่างไปหมดละ
ไม่เหลืออะไรให้ให้คนแล้ว
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือ ขายไปทุกอย่างจริง โอ้โห โอ้โห มาแบบเท่ๆอีกแล้ว
อ๋อเป็นไง
อุ้ยเฮียแม่งทะลุออกได้อีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรล้ำอ่ะทุกคนมีสลูปนะทุกค้นคันนี้
โอ อันนั้นใช้งานจริง
ใช้งานจริง
แล้วก็รีวิวจริงๆ
รีวิวจริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่น้อยพิชานะคะ ที่โชว์รูม Wachirayont ค่ะ
ครับผมครับ
ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีนะคะ ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่ะ วันนี้พี่น้อยพิชานะคะนำรถตระกูล Honda มานะคะ เป็น
เอส ยู วี
เอส ยู วี อ่ะก็คือเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้เลย
รถสไตล์เอส ยู วี ใช่
ฮอตเลย
ฮอตเลยสีขาว
ฮอตนี่แปลว่า
ฮอตแสดงว่าร้อนนะครับอุ้ยภาษาอังกฤษได้เหรอ
อ๋อ ได้
อ๋อไม่เล่นนะไม่เล่นแค่นั้นถามแค่นั้นแหละไม่เล่น
โอเค ไม่เล่นเนาะ
ไม่ไปต่อ
อ่ะ ด้านด้านขวามือพี่น้อยนะ เป็น Honda HR-V นะคะ
เอชอาร์ วี
ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล รูปลักษณ์เป็นยังไง
เดี๋ยวป่ะ
เดี๋ยวพี่น้อยกับพี่ชาพาไปชม
เดี๋ยวตอนดูภายในอย่าพาไป present คันนี้อ่าโอเค
อ่ะ ใช่เดี๋ยวพาชม ทั้งภายในภายนอก อดใจไว้นิดนึง
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นรุ่นพี่
อ่ะ รุ่นพี่รุ่นพี่
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่เกิดก่อนเกิดก่อน
อ่ะก็เป็น Honda
ซีอาร์
CR-V นะคะ
วี
ปี สองพันสิบ นะคะ
ราคาเบาๆเนาะ
เบามากๆ
อืม
เบาเหมือนตัวเขา ว่าอ้วนไหม
ไม่
เนาะ กูไม่อ้วน
ไม่ไม่น่าถาม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเตะไก่ท้องไก่ไส้
ดูดีกว่า
เดี๋ยวพี่น้อยพี่ชานะคะ พาชมรถ Honda HR-V กับ
ซี อาร์ วี
CR-V สองรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงภายในเป็นยังไง
แตกต่างยังไง อืม
มาเลยจ้า มาเลยจ้า
มามาขยับขยับ
มาจ้า
เข้ามาสิ
มาจ้ามาจ้า
ขยับขยับขยับเข้ามาสิ
อ่าและนี่คือภายในของ Honda
อ้าววีนะครับ
HR-V นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะ ออปชันน่าจะเป็นออปชันที่สูงสุดแล้วของตัวนี้
เออนั่งสบายนอนสบาย
ตัวนี้ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย power มี shift
คูกันโท
อ่า มี cruise control
อ๋อมีชิปด้านข้างด้วยเหรอน้อย
ใช่
เออดีว่าเปลี่ยนเกียร์ด้านข้างพวงมาลัยด้วย
มี แล้วก็อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียง
อ่าของวิทยุ
อ่าอันนี้รับสายโทรศัพท์อะไรต่างๆนานา
อื
แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับจอหน้าจอเรือนไมล์นะคะ
ม จอนะจอนู้น อ่า
ด้านหลังก็เป็นตัว speed
อืมเปลี่ยนเกียร์
ใส่เกียร์ ใช่ เปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ
ก็บางจังหวะที่จะแซงอะไรเงี้ยอาจจะทดเกียร์ลงอะไรก็ได้อ่า
อ่า
ก็ดีก็ดี
ตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มกดสตาร์ท
ตรงนี้ครับปุ่มภาษาตรงนี้
ใช่ปุ่มกดสตาร์ทนะ
เดี๋ยวป้องแผ่นมา
หน้าจอสวยงาม
สวยงาม ความปลอดภัยเนาะก็มีแอร์คู่หน้าเนาะ
แล้วก็มีแอร์แบ็ก
แล้วเพิ่มเพิ่มมาที่ที่ตรงคานเสาหน้าทั้งสองฝั่งนะฮะ
ใช่ แล้วก็ด้านหลังก็มีแอร์แบ็กด้วย
อ่าปลอดภัยหายห่วง
ใช่ มีทั้งหมด หก ใบเลยทีเดียว
อืม
ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ความปลอดภัย
นายห่วงนะ
ค่ะ
มาทางด้านวิทยุเครื่องเล่นน้อย
เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้ว
เจ็ดนิ้ว
รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พีสาม
ซี ดีสามบลูทูธได้ด้วยน้อย
เอยูเอ็กซ์ บลูทูธได้ด้วยนาน
นะครับผม
แล้วเป็นจอดิจิตอล
นี่แล้ว แอร์เนี่ยสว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 ย
แอร์ สวยมาก
สวย
เกียร์เกอร์คือดีไซน์ดี
เกียร์เฉยไม่เกิน
ดีไซน์หรูหรา
หรูหรามากเนี่ยคือแบบยาวยานะคือมันจะดีอะ
ใช่ ใช่ ด้านล่าง
แล้วเบรก
ด้านล่างเขาไม่เหมือนใคร
อะไร อ๋อมา test นี้ก่อน
เห็นป่ะ ด้านล่างเขาเสียบ
มันก็จะมี power outlet นะครับผม power outlet ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็มี
เอช ดี เอ็มไอใช่
ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี จะมีสองช่องนะนี่ครับผมตรงนี้สองช่อง และนี่ก็มีมาให้อะไรนะอ่าสายไฟนะครับผม
เสียบกล้อง
เสียบกับกล้องนี่ฮะตรงกล้องนี้ฮะเขาซื้อกล้องมามามาติดเพิ่มนะฮะตรงนี้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับผม
ใช่
แล้วนี่ก็เป็นเบรกเบรกไฟฟ้าน้อยอ่าเบรกมือเบรกมือไฟฟ้านะครับผมดันขึ้นปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นนู่น
ใช่เบรกไฟฟ้า ล็อกละ
ถ้าไม่เหยียบเบรกนะดูดูตรงจอนี้นะฮะถ้าไม่เหยียบเบรก มันก็จะขึ้นบอกว่าให้เราเหยียบเบรกด้วยพร้อมพร้อมกับกดตัวไอ้ปลดล็อกตัว พี อ่าหายไปแล้วเห็นไหมครับอ่ามันเตือนความปลอดภัยนะมันห่วงเรานะครับผมมันการรถพุ่ง
ใช่เป็นห่วงมาก
อ่าอ๋อเบรกโฮนี่สำหรับเอ่อต้องรัดเข็มขัดด้วยน้อย
อ๋อ อ่ะ คาดเข็มขัดแล้วยังไง คาดก่อนเหรอ
มันถึงทำงานค่ะนะครับผมอ่ากดปั๊บกดปุ๊บอ่ามันขึ้นแล้วเห็นไหมเบรกโฮ
อ๋อ
อ่า
เบรกโฮ
อย่างนี้มันมันทำงานช่วยอะไรรู้เปล่า
ช่วยเบรกใช่ไหม
รู้ไหม อ่าแล้วก็นี่ อ่าจะช่วยกับอืมความปลอดภัย
อ๋อ ช่วยในการเบรกแล้วก็เหมือน
อืม
safety ตัวเรา
safety ตัวเราด้วยประมาณนั้น
ใช่ อ่ะ
เฮ้ยดีว่ะเนาะ
ดี
นวัตกรรมสมัยนี้
คือดี
เออ ดี อ่ะแล้วมาถึงช่องช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้
อ่ะตัวช่วยเยอะ
ช่องใส่แก้วสมมุติมันมีแก้วลึกๆกันเนาะก็นี่มันก็ลึกแล้วถ้าสมมติว่าแก้วกาแฟสั้นๆเล็กๆแล้วก็นะมันสามารถดันลงมาได้มันมีสอง
ช่องนี้ โห อ๋อ
step เอาลงสินะมีสอง
โอ้โห
step นี่ก็ใส่ของได้น้อยอืมใส่เล็กน้อยใส่เหรียญอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
โอ้โห ใส่ของได้ จุดขาย
ขายมาเลยคันนี้นะครับก็คือหลังคาสลูปใช่ไหมน้อย
จุดขายเลยคันนี้
อย่าอย่าลองปิดตรงนี้เราเปิดอยู่เนาะเดี๋ยวลองปิดดูก่อน กดทีเดียวนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มปิดเลยเห็นไหมสองปุ่มควบคุมคือหลังอ่าหลังคาสลูปแล้วก็มันจะมีม่าน อ่ากดทีเดียวใช่มีม่านปิดด้วยน้อย
อ๋อ ม่านปิดด้วย คือถ้าเราไม่อยากเปิดสลูปเราก็เปิดแต่ม่านเนาะให้แสงเข้า
ใช่ก็คือแบบ ใช่มันคือแบบดูดูหลาแล้วเวลาไปเที่ยวมันมันจะ
โหดี แม่งเจ๋งพี่ชาติ
มันจะ มันจะสร้างบรรยากาศได้น้อย
อย่างเงี้ยเหมาะเลย เหมาะกับหนูเลย หนูหาคนซื้อให้ก่อนเนาะ
แอร์ตรงพันเนี่ยท่านผู้โดยสารฝั่งซ้ายนี่เป็นยาวเลยนะ
โอ้โห เออ นี่เขาให้มา
ยาวเลย
นี่เขากลัว
กลัวกูหนาวก็ปรับปรับแม่ง <laughs> นี่มีสาม
กลัวร้อนอ่ะ
เออดูดิ
ให้มาสามช่องเลยทีเดียว
สามทิศทางเลยด้วยเออ
ข้างหลังก็กว้าง
เออเออเออ
อ่ะแล้วพี่ชาติพาไปดูข้างหลัง
โอเคมาพาดูข้างหลังมา
พาไปดูข้างหลัง มาถึงข้างหลัง
อ่ะ
โคตรกว้างพี่ชาติ
กว้างมีวางของได้มีไอ้นี่รองกันน้ำกันเปื้อน
โอ้ ขนของบ้านหนูได้เลยเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดถึงเรื่องขนของบ้านมึงกูตกใจมากเลยเนี่ย
ขายดี ช่วงนี้ขายดี
ทำไมอ่ะ
ขายทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ขายของ
ขายรถไปแล้ว ขายทุกอย่างไปหมดละ
ไม่เหลืออะไรให้ให้ขนแล้ว
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว ขายหมดทุกอย่างจริง
อ่ะสมมติว่าขนของพวกของเย็นของมีน้ำเนี่ยสามารถถ้าน้ำหกก็สามารถเอาไปเทได้นะครับผมเอาไปทิ้งได้ ส่วนข้างล่างก็นี่น้อย ก็จะมียางอะไหล่ครับนี่ยางอะไหล่อุปกรณ์ก็อยู่นี่แม่แรงนะครับผมไปแบบไวๆนะครับ
โอ้ดีมาก
ดีมากแล้วบอก
รถคันนี้คือดีมาก
นี่ กดนี่
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ปึ๊บเป็นไง ทุกคนเป็นไงทุกคนนะครับผมคุ้มนะสำหรับรถสไตล์
โอ้โห
SUV นะครับผมสำหรับ
โอ้โหต้องหาคนซื้อแล้วอะ
HR-V หลังคาสลูปด้วยชอบหลังคาสลูปเนี่ยชอบตรงนี้แหละ
ชอบชอบเหมือนกันหนูชอบตรงเนี้ยเพราะว่าเพื่อนหนูเยอะ
อืมโอเคทุกคนรถก็ประมาณนี้อย่าไปเจอนะรถครับผมไปคุยไอ้นี่ไม่ได้แล้วเรื่องของของอ่ะแม่งน่ากลัว
ก็ไม่ได้ ค่ะ อ่ะ อ้าวพี่ชาติไปไหน นอะพี่ชาติ โอ้โห โอ้โห มาแบบเท่ๆอีกแล้ว
อ๋อไง
อุ้ยเฮียแม่งทะลุออกได้อีกอะ
ไอ้เหี้ยโคตรล้ำอ่ะทุกคนมันมีสลูปแล้วทุกคน้คันเนี้ย
โอ อันนั้นรีบปิดเลย
รีบปิดรีบปิดเพราะว่าอะไร
ฮะ
กูเมื่อยตี
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Wachirayont นะคะ YouTube Channel และเพจ Facebook นะคะ
ครับ ครับผม อ
หืรือโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ
ม
มีทีมงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรถนะคะ ข้อมูลรถแล้วก็การจัดไฟแนนซ์
ใช่ช่วงนี้เรามีเรามีโปรโมชั่นด้วยนะเออ
แน่นอน มีโปรโมชั่น
ใช่
ตอนนี้นะคะ ออกรถกับ Wachirayont นะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี แล้วก็ดูแลเขาเรียกอะไรนะ
ช่วยเหลือฉุกเฉินเหรอ
ช่วยเหลือฉุกเฉิน สอง ปีนะคะ
แบตหมดน้ำมันหมดอะไรเงี้ยเราเราก็มีทีมงานไปช่วยอ่า
ใช่ ใช่ รีบๆกันมานะจ๊ะ อ่ะ
ฝากเพจเรา
อ่ะพี่ชาติฝากเพจเลย
ฝากครับผมก็ขอฝากเพจล้อหมุนตลอนทัวร์เอาไปด้วยนะครับผมก็เป็นเพจของเราทั้งสองคนใช่ไหมน้อย
ใช่
แล้วก็มีน้องแตงตุ๊กตูนนะครับผมที่มาถ่ายร่วมกับเราก็เป็นเพจที่พากินพาเที่ยวครับผมก็
ใช่ ใช่
นำรถของทางเต็นท์เรา
ไป present นะคะ
อืม
ใช้งานจริง
ใช้งานจริง
แล้วก็รีวิวจริงๆ
รีวิวจริงๆใช่
อ่าว่าขับขี่เป็นยังไง แล้วก็ไปถึงสถานที่เที่ยว มีอะไรกินได้บ้าง
ใช่จุดประสงค์ของเราก็คือไปเที่ยวแหละ
จุดประสงค์ของเราคือไปเที่ยว
ไปรีวิวไปรีวิวนะครับผม
ใช่แล้วก็เราได้ขับรถของเราอะไป present ด้วยว่าเออ
โอเค
เวลาเราคุยกับลูกค้า เอ้ย เราได้ใช้จริงนะ
อ่าสุดท้ายแล้วครับผมอ่าสุดท้ายแล้วก็ขอฝากคลิปอ่าอันนี้ไปด้วยนะครับผมชอบรถคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้ววันนี้ผมกับน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายมานี่มาพี่มาพี่ <laughs> บ๊ายบาย โอ๊ย